สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาตอบคำถาม จิตวิทยากันครับ วันนี้มาในหัวข้อ เก้า คำถามจิตวิทยาบ่งบอกความคิดตัวตนและความรักนะครับ เริ่มข้อหนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งคุณกำลังเดินไปตามทางเดินและเห็นอะไรอยู่รอบตัว กอไก่ป่าทึบมองขึ้นข้างบนแทบไม่เห็นท้องฟ้า ขอไข่ทุ่งข้าวโพดเหลืองอร่ามตัดกับสีขอบฟ้า ขอควายเนินเขาสีเขียวเห็นภูเขาอยู่ลืมลืม เลือกข้อไหนจดไว้นะครับต่อไปข้อสอง ข้อสองนะครับเห็นอะไรตกอยู่ข้างๆเท้ากอไก่กระจกขอไข่แหวนคอควายขวด ข้อสามคุณจะเก็บมันขึ้นมาไหมกอไก่เก็บขอไข่ไม่เก็บ ข้อสี่คุณเดินต่อไปเจอแหล่งน้ำแหล่งน้ำที่ว่าคือกอไก่ทะเลสาบใส ขอไข่น้ำตก คอควายลำธาร ข้อห้ากุญแจที่จมอยู่ในน้ำซึ่งกำลังจะเก็บขึ้นมานั้นมีลักษณะอย่างไร กอไก่กุญแจบ้านขอไข่กุญแจโบราณ คอควายกุญแจล็อกเกอร์เล็กๆข้อหก ต่อมาเจอบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านแบบไหน กอไก่แมนชั่นหรูแบบละแวกฮอลลีวูด ขอไข่กระท่อมพร้อมสนามหญ้า คอควายปราสาทสวยโทรมๆข้อเจ็ดแล้วคุณทำยังไงต่อกอไก่มองเข้าไปทางหน้าต่าง ขอไข่เข้าไปสำรวจ คอควายไม่สนแล้วเดินต่อไป ข้อแปด มีบางอย่างกระโจนใส่ทำให้ตกใจคุณคิดว่าสิ่งนั้นคืออะไร กอไก่หมี ขอไข่พ่อมด คอควายเหยื่อที่ใช้ตกปลา ข้อเก้าด้วยความตกใจ คุณจึงวิ่งไปจนถึงกำแพงมีประตูคุณจึงมองลอดรูกุญแจก็เลยเห็นกอไก่ สวนเขียวขจีในบริเวณบ้านหลังหนึ่งขอไข่บ่อน้ำกลางทะเลทรายคอควาย ชายหาดและเกลียวคลื่น ครบไปแล้วนะครับคำถามทั้งหมดเก้าข้อต่อมาเรามาเฉลยคำตอบกันนะครับ คำถามที่หนึ่งทัศนะเกี่ยวกับตัวเองนะครับถ้าตอบกอไก่ คนอื่นมองว่าเป็นคนที่น่าสนใจเพราะปกปิดตัวตนที่แท้จริงเพื่อนๆรักเพราะเป็นนักฟังที่ดี ถ้าตอบขอไข่นะครับเป็นคนฉลาดซื่อสัตย์และน่ารักเป็นมิตรกับทุกคนและไม่ค่อยมีเรื่องกับใครแถมยังเป็นตัวแทนของความร่าเริงสนุกสนานใครๆจึงมักเข้ามาพูดคุยด้วย คอควาย เป็นคนติดดิน และผู้คนรัก เพราะนิสัยเป็นคนตรงๆ เป็นนักไกล่เกลี่ยปัญหา เพราะจะรับฟังความของทั้งสองฝ่าย ก่อนตัดสินว่าใครถูกใครผิด เฉลยคำถามที่สอง ลักษณะของคู่รักที่มองหา ถ้าตอบกอไก่ แฟนต้องเป็นคนที่จะร่วมชีวิตกันในอนาคต แต่ควรเปิดใจให้กว้าง เพราะที่สมบูรณ์ตามแบบอาจไม่ค่อยมีเสน่ห์มากนัก ขอไข่ เป็นคนโรแมนติก ยามรักจะทุ่มเทเพื่อถนอมรักไว้ให้ดีที่สุด เพราะเชื่อว่ารักแท้จะคงอยู่ตลอดกาล และอยากให้แฟนห่วงใยดูแลเสมอ คอควาย ชอบคนที่กล้าแสดงความเก่ง ทะเยอทะยาน และจริงจัง ฉะนั้นพวกหล่อสวยอย่างเดียวนะไม่ผ่านนะ คำถามที่สาม ความพร้อมที่จะผูกมัดกับใครสักคน ถ้าตอบกอไก่ ถ้าใช่ก็ได้เลย ขอไข่ดูใจกันไปเรื่อยๆดีกว่า คำถามที่สี่ รักซึมลึกขนาดไหน ถ้าตอบกอไก่ จริงจังกับความสัมพันธ์เอามากๆ ถ้าพบคนที่ใช่จะรักสุดหัวใจ ขอไข่ เพศตรงข้ามคิดว่าเซ็กซี่มาก เพราะหว่านเสน่ห์เก่ง ชายหญิงหลายขโมยจึงพากันหลงไหล คอควาย ทักษะการจีบเป็นเลิศ จึงเปลี่ยนคู่ควงได้ไม่ซ้ำหน้า คำถามที่ห้า ความสำคัญของการศึกษา ถ้าเลือกกอไก่ การศึกษาสำคัญน้อยกว่าโลกภายนอกที่รออยู่เบื้องหน้าลึกๆ แล้วอาจจะอยากเริ่มทำงานและออกมาอยู่เอง ขอไข่ การศึกษาสำคัญที่สุด อยากเรียนหนักๆ จะได้ซึมซับความรู้ไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คอควาย อาจจะไม่ชอบเรียน แต่มีความคิดดีๆ เชื่อสัญชาตญาณและสมองของตัวเอง ฉะนั้นอาจลงเอยด้วยอาชีพที่ไม่เหมือนใคร เฉลยคำถามที่หก เกี่ยวกับงานของคุณ ถ้าเลือกกอไก่ คุณมีเป้าหมายเยอะ และพยายามทำทุกอย่างสุดๆ งานที่ชอบจึงต้องเป็นงานที่แสดงพลัง ปรารถนาความสำเร็จอย่างที่สุด ขอไข่ ยึดหลักความเป็นจริงในการเลือกอาชีพ และมุ่งมั่นจะเติบโตในสายงานที่เลือก คอควาย อาชีพที่ฝันไว้เป็นไปได้ยากในชีวิตจริง น่าจะมองมองหาอะไรใกล้ตัวทำไปก่อนดีกว่า ไม่งั้นอาจจะเศร้า เฉลยคำถามที่เจ็ด ความสำเร็จมีความหมายแค่ไหน ถ้าเลือกกอไก่ คุณกลัวล้มเหลว เลยไม่กล้าเริ่มต้น จงอย่าเพิ่งยอมแพ้ และต้องเฉลยคำถามที่เจ็ด ความสำเร็จมีความหมายแค่ไหน ถ้าเลือกกอไก่ คุณกลัวล้มเหลว เลยไม่กล้าเริ่มต้น จงอย่าเพิ่งยอมแพ้เสียตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำ ขอไข่ มั่นใจว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ เพราะจะไม่มีสิ่งไหนมากั้นขวางได้ คอควาย ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องใหญ่ พอใจในสิ่งที่มีอยู่ และชอบที่จะอยู่กับคนที่รักมากกว่าจะทุ่มชีวิตไปกับการงาน หรือดำรงตำแหน่งสูง เฉลยคำถามที่แปด กลัวอะไรมากที่สุด กอไก่ กลัวที่จะไม่มีใครให้พึ่ง หรือกลัวเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ขอไข่ กลัวในสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ ดังนั้นเพื่อกลบเกลื่อนเลยใช้อำนาจบาตรใหญ่เกินไปบ้าง คอควาย เป็นห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองในสายตาคนอื่น จึงพยายามสุดชีวิตที่จะได้รับการยอมรับจากผู้คน ต้องเชื่อในการตัดสินใจของตัวเองบ้างแล้ว เฉลยคำถามที่เก้า ตัวตนของคุณคือ ถ้าเลือกกอไก่ เป็นผู้ใหญ่มีความคิดความอ่าน ซื่อสัตย์ กล้าแสดงความเห็น ผู้คนจึงมาขอคำปรึกษาในเรื่องต่างๆ แต่อาจแย่ถ้าเจอปัญหาที่ต้องใช้หัวใจไม่ใช่สมอง ขอไข่ ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะชอบอยู่กับความคิดของตัวเอง และมักจะแวบหายามเข้าตาจน แต่จะรู้สึกดีขึ้นถ้าระบายกับคนที่ไว้ใจซะบ้าง คอควาย เป็นคนที่เต็มที่กับชีวิต และกล้าแสดงออก แต่เดาอารมณ์ยาก และเปลี่ยนความคิดได้เรื่อยๆ บางครั้งเหมือนมหาสมุทรสงบได้แต่ไม่นาน จบแล้วครับสำหรับเก้าคำถาม ตรงกับท่านผู้ชมบ้างไหมเอ่ย ถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ